เอาอีกแล้ว What the fuck What the fuck with this? อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้นะผมรู้สึกได้เลยไม่ทราบว่ารถ เอาไงเดี๋ยว ไม่ทราบว่ารถถังคันนี้ เคยทำแท้งมาหรือเปล่าครับเฮ้ยเหยียดแบบคนชนใครเนี่ยเฮ้ยชนใครเฮ้ย เฮ้ยกูยิงใครไม่รู้ Help me C C ไอ้เหี้ย C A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  พ่อเมื่อกี้กูชนใครไม่รู้ C เอ้ยอ่ะนั่นสกิดเบาๆ ก๊อป เอาอีกแล้ว ยกที่สอง Well this is good มึง โอ้ยผมแย่ Let's go B โอเคมาเดี๋ยวเราไป B ดูดิเฮียเอาอีกแล้วโอ้โหไอสัตว์ ไหนเอา B ของมึงวะพวกมึงอยู่ไหนกันวะเอ้ย What this กูชนใคร มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮียแล้วมันรู้ตำแหน่งกู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูโดนผลักไม่พลังมอแอคทิวิตี้ไหมเนี่ยเฮ้ยกูโดนบี้ไอ้ก๊อปกูโดนบี้เอว ไอ้ ก๊อป กูโดนบี้ขยับไม่ได้เลย ไม่ ไอ้ผีมันแรงแอบออนบีบีกูก็บีเนี่ย โอ้ยแม่งมาหมดเลย ไอ้ what the fuck หัวอุ้ย อุ้ย เย้ย what กูเองเฮ้ย เฮ้ย เอว เอว เอวมี โอ้แม่งอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย เฮ้ยจดใครวะเฮ้ย ยิงแม่งละ โดนด้วยสัตว์ไอ้เฮ้ยโอ้โหหน้าหลังเลย69โลเลยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย มึงอยู่ไหนกันหมดวะแม็กออบี เช็คเช็ค ในไงข้างหน้ากู ลูกหีไปแดก เอ้ยบีโอ้ยหลังแอนอุ้ยอินูจะตายแล้ว โอ้ยเจ็บแม่อยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้วมึงอยู่แถวนี้กูรู้ไอ้สัตว์ กูจะยิงลูกหีเฮ้ยไม่โดน เฮ้ย บี หูชุดมี กูเอง กู เอ้ยไข่ข้างหน้ากูไอ้เหี้ยแล้ว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผีหลอกเฮ้ยดุยมึงอย่าเหยียบกำแพงหล่นเด็ดขาด เหี้ย มีเอ้ยแม่งมีคนชนกู ไอ้ หลบแล้ว กูจะต้องห้ามตาย กูจะต้องห้ามตาย มึงไม่ต้องมารอเลยสัตว์แม่งอยู่ใกล้ๆกูนี่แหละ แน่แน่มีเหยียบมีเหยียบนั่นแน่ fucking WG แรนดอมยิงดูดิอ้าวกระสุนหายยิงด้วยแสดงว่ามีคนอยู่แถวนี้ เอาละครับตอนนี้แบบบอกเลยว่าเป็นศึกที่ ดุเดือดอะไรเช่นนี้นะฮะเพราะว่าเป็นศัตรูที่แบบว่านะแบบว่าล่องหนนะครับไม่ อย่างที่ผมเคยถามเขาไปครับไม่ทราบว่ารถถังคุณเคยทำแท้งมาหรือเปล่าครับ เนี่ยกระสุนหายอ่ะ C O C เฮียอะไรบีมันอยู่บีเว้ย กูจะตายแล้วเนี่ย เจ็ดเค เช็คเช็คก่อน เช็คค่อยๆเช็คครับ ค่อยๆเช็คค่อยๆเช็ค ค่อยๆเช็ค ค่อยๆเช็ค ให้แน่ ยิงแม่งเลย เอ้ยหลังก็มี กูจะตาย กระสุน ติด ข้างหน้าก็มี ข้างหลังก็อยู่ ออกไม่ได้ กระสุนติดใครบ้างก็ไม่รู้ ช่วยด้วย ติดอีกแล้ว ข้างหลังก็มี กูจะรอดไหมเนี่ย ข้างนี้ก็มียิงแม่ง บักมึงเพิ่งรู้ไอ้เหี้ย ก็กูออกไม่ได้กูออกไม่ได้ต้นตีพิทักษ์โลก เดี๋ยวใจเย็นตอนหายใจลึกๆค่อยๆออก กระดึบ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  กระดึบ กูรอดแล้วไอ้สัตว์เฮ้ยอุ้ย Fuck U W G โอ้โหยิงกูซ้ำอีก ในที่สุดหนุ่ยก็ไม่รอดนะครับผม สวัสดีครับ <laughs>